กต่อโจดโจดกันต่อเอ้าอ้าเอ้าอเเฮ้เบรลงเงาบุหรลงเงาไอ้เซแกรเซ็งล็อบบีแจกติอยนางเนักร้องจะแจ็ติบนักร้องแจ็ติ๊